สวัสดีครับกับสวัสดีแฟน เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักครับ รายการศึกมวยไทยพันธมิตร มวยฮิตวันจันทร์ครับ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ่ายทอดสดทางช่อง ทู ฟอร์ ยู ยี่สิบสี่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ณ เวทีมวยเวอร์สยามสเตเดียมตะวันนานะครับ เริ่มชก สิบแปดนาฬิกา ก็ทั้งหมดเนี่ย แปด คู่นะครับ ผมจะให้ทัศนวิจารณ์แค่ สี่ คู่ ถ่ายทอดทางช่อง ทู ฟอร์ ยู นะครับ ส่วนอีกคู่ สี่ คู่ที่เหลือเนี่ย ทางเว็บไซต์ Go Sport นะครับ แฟนมวยก็ไปติดตามรับชมกันได้ ไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนดีกว่าครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ คู่แรกเป็นบัวเก้ายอดวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ พบกับเจ้าเพชรแม่ต้าน เทิงเพชรสีทองยิมครับ คู่นี้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปอนด์ คู่สองเป็นเจ้า ดาวิด อาหมิงมวยไทยครับ พบกับเจ้าเพชรทวีศักดิ์สาวหมื่นสายิมครับ คู่นี้เวทพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์นะครับ คู่ที่สามรองคู่เอกก็ประตักทองคำ ซีบีมวยไทยพบกับ เอ็ม สิบหก บ้านแลมบ้าครับ หนึ่งร้อยเจ็ด ปอนด์ คู่เอกครับ ฉลามดำรองแปะสำนักบกชลบุรีครับ พบกับยอดดอยแก้วสำลิด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์นะครับ ฝากกันกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่อง YouTube กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวย จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วย ฝากกดไลค์ กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันด้วยนะครับ รวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรนะครับ ฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจมาให้ที่ด้านล่างคลิปนี้ คู่แรกประจำรายการครับ เป็นบัวเก้ายอดวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ พบกับเพชรแม่ต้าน เทิงเพชรสีทองยิมครับ คู่นี้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปอนด์ ฝ่ายแดงครับ บัวเก้ายอดวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ นะครับ อายุ สิบหก ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร จากนครสวรรค์นะครับ ซ้อมทีเด็ดเก้าเก้า เป็นมวยเข่าครับ ตัวนี้ประเภทเปิดเกมเดินบู๊เดินชน เป็นมวยขวานะครับ ประเภท เปิดเกมเดินขวาคอล็อกตีปั้มตีเหนียวหนึบแข็งแกร่งแข็งแรง ต่อยมาประมาณสัก สามสิบ กว่าไฟต์ สมัยต่อยภูทรในชื่อเจ้าพนมทวนน้อย นากลางมวยไทยยิมนะครับ สามไฟต์หลังสุดที่น้องเขาต่อยไว้นะครับ มี ชนะคะแนนเจ้าเด่นเพชรดาบทิศบางรักที่รังสิต แล้วก็มา ชนะคะแนนเจ้าวุฒิเดชสอเดชดำรงครับที่กองทัพอากาศ ล่าสุดเนี่ยแพ้น็อกยกสามวุฒิเดชสอเดชดำรงที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมา คู่ชกเพชรแม่ต้าน เทิงเพชรสีทองยิมครับ มวยตัวนี้อายุ สิบแปด ปีนะครับ รุ่นพี่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เสียเปรียบช่วงชกนะครับ มวยจากจังหวัดชัยนาทซ้อมอยู่ที่เพชรสีทองครับที่จังหวัดชัยนาทนะครับ พื้นเพก็เป็นมวยประเภท ฝีมือครบเครื่องครับ นอกได้ในดีครับ เชิงชกความเป็นมวยถือว่าใช้ได้นะ แต่ว่าเราเห็นต่อยมาหลายไฟต์เนี่ยจะออกทรงสไตล์บู๊จะเป็นส่วนใหญ่ เจ้าตัวบอกว่าเป็นมวยฝีมือจริง แต่ว่าต่อยมวยเนี่ยออกทรงประเภทบู๊ดุดันเดินเตะเดินต่อยนะครับ ก็ต่อยอยู่ในศึกในสายของมวยดีวิถีไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยศึกเจ้ามวยไทยนะตัวเนี้ย ก็ส่วนมากก็เคยเห็นต่อยหลังคู่เอกไว้อยู่ศึกท่อน้ำไทยนะ สามไฟต์หลังสุดที่ต่อยไว้นะครับ มีแพ้คะแนนเจ้าชัยมงคล สจวิชิตแปดริ้วที่มวยดีวิถีไทยครับ และก็มา ชนะคะแนนเจ้าเก้าแสนสิทธิ์ชอครับที่มวยในวิถีไทยนะครับที่กองทัพอากาศดอนเมืองอ่ะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมาแพ้ชนะคะแนนจักริดสอศักดิ์อุบลครับที่กองทัพอากาศดอนเมืองรายการศึกมวยไทยพันธมิตรครับวันที่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับน้ำหนักสอบช่วงเช้าฝ่ายแดงเนี่ย ลด ศูนย์จุดหก ฝ่ายน้ำเงินเนี่ยขาดไป ศูนย์จุดสอง นะครับ รูปร่างช่วงชกคู่นี้บัวเก้ายอดได้สูงได้ลอยนะครับ เป็นมวยเข่าแข็งแกร่งแข็งแรงส่วนเจ้าเพชรแม่ต้านเนี่ยเป็นมวยบู๊เตะต่อยรุนแรงครับเปิดเกมเดินบู๊เดินชน อยู่ที่ว่า เจ้าบัวเก้ายอดเนี่ยต้นๆเนี่ยโดนหนักๆแรงๆแล้วอยู่ได้หรือเปล่าถ้าโดนแล้วอยู่ได้วันนี้ไปปลายวงในก็ได้เปรียบใหญ่ด้วยนะครับวันนี้เลทเปิดอยู่ที่เพชรแม่ต้านเนี่ยเป็นต่อในราคาสิบเก้าคู่นี้ผมชอบไปที่เจ้ายอดอ่าบัวเก้ายอดวันของโอมนะครับวันนี้ผมมองว่าน่ารองนะวงในประเภทเดินจับล็อกรัดมัดตีวันนี้ได้ใหญ่ด้วยนะครับฟอร์มหลังก็ถือว่าใช้ได้ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากเพิ่งมาสะดุดแพ้น็อกไฟล่าสุดไฟเดียวก่อนหน้านี่ก็ชนะมาสองไฟแล้วก็เพิ่งมาสะดุดแพ้ไฟเดียวนะครับคู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าบัวเก้ายอดวันของโอมนะครับจะชนะเพชรแม่ต้านเถินเพชรสีทองยิม ส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นเจ้าดาวิดอาหมิงมวยไทยพบกับเจ้าเพชรทวีศักดิ์สอหมื่นสายิมครับคู่นี้หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับไปดูข้อมูลเชิงลึกของฝ่ายแดงกันก่อน ดาวิด อาหมิงมวยไทยครับ หรือว่าเจ้าพรแสนชัยสอภูมิพัฒน์ตัวเดียวเดียวกันนะครับมวยอายุสิบเจ็ดปีนะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าจากนครศรีซ้อมสอภูมิพัฒน์นะครับพื้นเพเป็นมวยบู๊ครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดประเภทลุ้นนับลุ้นน็อกนะครับตัวนี้หนักแรงทุกลูก ชนะน็อกยกสองเม็กซิกันวันของโอมครับที่ตะวันนา และก็มาชนะน็อกยกสองอันซลี่พานทองยิมที่ตะวันนาครับล่าสุดเนี่ยก็มาชนะน็อกยกสี่ครับเจ้า อัครเดชก๋วยบางคอแหลมครับไว้ที่เวทีมวยตะวันนานะครับยี่สิบเจ็ดธันวาคมปีหกเจ็ดนะครับ ส่วนคู่ชกครับเพชรทวีศักดิ์สองหมื่นสายิมครับตัวนี้เนี่ยยี่สิบห้าปีนะครับรุ่นพี่ครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรนะครับมวยจากนครสวรรค์นะครับซ้อมอยู่ที่ยอดมวยไทยยิมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นประเภทมวยขวาจังหวะฝีมือหมัดเหมือนกันความเป็นมวยดีก็เป็นทหารอยู่นะครับเป็นทหารเรืออยู่ที่สัตหีบชลบุรีนะตัวนี้เป็นมวยประเภทฝีมือครบเครื่องครับก็อาวุธหนักอาวุธแรงเช่นกันสามไฟหลังสุดที่ต่อยไว้ก็มีชนะคะแนนเจ้าขงเบ้งสอทองภูบาลครับที่ราชดำเนินครับตั้งแต่ปีหกหกปีหกเจ็ดก็มีชนะน็อกยกสี่สตอแม็กจันดีที่ราชดำเนินครับ ล่าสุดต่อยไว้ก็มี แพ้น็อกยกสองเพชรเรนูเกียรติธงยศไว้ที่กองทัพอากาศดอนเมืองวันที่เก้า กันยายนปีหกเจ็ดหายไปนานมากครับ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับน้ำหนักสอบช่วงเช้านะครับเมื่อเช้าเนี่ยฝ่ายแดงมา หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดหก ขาดไป ศูนย์จุดสี่ อ่าขาดไป ศูนย์จุดสี่ ครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเนี่ยมา หนึ่งร้อยยี่สิบ ลดไปสองปอนด์ลดเยอะนะครับ คู่นี้ก็น้ำหนักลดเยอะเนี่ยไม่น่าจะมีผลนะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นประเภทเปิดเกมเปิดหน้าแรกด้วยกันทั้งคู่ใครดีใครอยู่เลยคู่นี้คู่นี้ก็เลทเปิดอยู่ที่ดาวิดนะครับฝ่ายแดงเป็นต่อในราคาเสมอคู่นี้ก็ต้นๆเนี่ยวัดดาวิดดีกว่าบูดุดันนะครับส่วนเจ้าเพชรทวีศักดิ์เนี่ยไปออกทรงสไตล์ฝีมือแต่ว่ามีลูกหนักลูกแรงลูกบูลูกสู้เนี่ยอยู่ที่ดาวิดนะครับเมื่อเช้าเนี่ยเพชรทวีศักดิ์ลดเยอะด้วยผมมองว่าโดนแต่โดนทีต่อทีวันนี้ดูหน้าเข้าไปที่เจ้าดาวิดคู่นี้มีโอกาสหงายท้องตึงด้วยกันทั้งคู่นะแต่ผมมองว่าสภาพร่างกายครับฟอร์มสดแล้วก็ต่อยเขาเรียกว่าเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยดูดูเคลื่อนไหวร่างกาย อ่าสม่ำเสมอกว่าเพชรทวีศักดิ์เนี่ยหายไปนานนะครับ คู่สามรองคู่เอกครับประตักทองคำซินบีมวยไทยพบกับ เอ็ม สิบหก บ้านแลมบ้าครับคู่นี้หนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์นะครับไปดูข้อมูลเชิงลึกของฝ่ายแดง ประตักทองคำซินบีมวยไทยครับวัยสิบเจ็ดปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรมวยจากจังหวัดตรังนะครับซ้อมที่ภูเก็ตที่ซินบีมวยไทย อ่าอีกชื่อก็คือเจ้ายอดเพชรตรังลาวัยมวยไทยยิมครับหรือว่าก้าวไกลเอ็นนี่มวยไทยเดิมนั่นแหละ ก็เป็นมวยเข่าครับเปิดเกมเดินบู๊เดินชนครับคว้าคอล็อกตีปั้มตีลูกเสียบวงในลูกกระทุ้งลูกเด้งตีนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะตัวเนี้ย สามไฟหลังสุดที่ต่อยไว้นะครับมี ชนะยกสามเพชรมรกตศิษย์สองพี่น้องที่อ้อมน้อยนะครับแล้วก็มาชนะคะแนน เอฟ บี ไอ เกียรติไพศาลครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศล่าสุดชนะวันพิชิตสมคิดการในยิ่งที่กองทัพอากาศดอนเมืองสิบเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมาคู่ชก เอ็ม สิบหก บ้านแลมบ้าครับมวยวัยสิบหกปีหนึ่งร้อยหกสิบห้ามวยจากชลบุรีซ้อมอยู่ที่พัทยานะครับที่บ้านแลมบ้านะครับบู๊เตะขาเจาะยางต่อยหมัดชื่อมวยเบอร์มวยกระดูกการผ่านมวยดีกว่าเลยนะพันดุครับตัวเนี้ย สมัยเด็กๆเนี่ยช่วงแรกๆสมัยร้อยปอนด์ยังไม่ถึงร้อยปอนด์เนี่ยโอ้โหบู๊ดุดันมากๆแต่ช่วงนี้ผมก็มองว่าน้องก็โตขึ้นไม่ค่อยดุดันเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ คือปลายๆเนี่ยบางครั้งบางทีก็มียุบมีแผ่วนะสมัยก่อนเนี่ยเปิดเกมเดินบู๊เดินชนเดินแรกเนี่ยห้ายกไม่มีหมดอ่ะ สามไฟหลังสุดแพ้คะแนนวันพิชิตสมชิดการในยิ่งที่อ้อมน้อยครับแล้วก็มาแพ้เลียงผาดาวเด่นมวยไทยที่อ้อมน้อยล่าสุดแจ้งเกิดชนะก้องเมืองไทยศรีกำนันจิรวัฒน์ไว้ครับที่กองทัพอากาศดอนเมืองยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหายไปนานครับ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ ร้อยสิบอ่าร้อยเจ็ดปอนด์ขออภัยครับร้อยเจ็ดฝ่ายแดงเมื่อเช้าเนี่ยมา หนึ่งร้อยแปดจุดสี่ ลดไปปอนด์กับจุดสี่ส่วนฝ่ายน้ำเงิน เอ็ม สิบหก เนี่ยมา หนึ่งร้อยหกจุดแปด ขาดไป ศูนย์จุดสอง เหตุเปิดประตักทองคำเนี่ยเป็นต่อในราคาประมาณสักสามสองต้นๆไม่ต้องรีบนะประตักทองคำจะชนะได้ลุ้นท้ายๆลุ้นเข่าในเลยต้นๆเนี่ย เอ็ม สิบหก ตัวนี้จัดจ้านมากบูดุดันสมัยก่อนเนี่ยบูห้ายกช่วงนี้ในสามยกบูสี่ห้าเนี่ยถือว่าตัวใครตัวมันโดนเข่าโดนบดโดนบี้เข้าไป ไปปลายเนี่ยมียุบมีย่นตลอดเลยช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดุดันเหมือนสมัยเด็กถ้าเทียบกับฟอร์มสมัยเด็กกับตอนนี้ผมมองว่าตอนเด็กเนี่ยโอ้ดุดันกว่านี้เยอะเจ้า เอ็ม สิบหก คู่นี้ก็ไปที่เจ้าประตักทองคำครับเรทสามสองไม่ต้องรีบนะเดี๋ยวก็มีราคาตื้นๆเผลอๆได้ลองเลยคู่นี้ คู่ซี่สี่คู่เอกประจำรายการครับฉลามดำรองแปะสำนักบกชลบุรีพบกับยอดดอยแก้วสำริดคู่นี้หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์โอ้โห ถือว่าประกบได้แบบให้น่าคิดมากๆนะคู่นี้ ฉลามดำรองแปะสำนักบกชลบุรีครับสิบแปดปีหนึ่งร้อยหกสิบห้ามวยกัมพูชาครับ อ่าซ้อมที่โหน่งบางซ้ายที่ชลบุรีเป็นมวยซ้ายครับชื่อเดิมก็แลมโบ้จิ๋วนอสงวนพงษ์นั่นแหละครับชื่อเขมรก็จาหมับข้ามตีนะครับก็ชื่อกัมพูชาก็จาหมับข้ามตี เป็นมวยบู๊ อาวุธหนักแรงนอกได้ในดีจังหวะฝีมือก็ได้ช่วงนี้ก็ฟอร์มสด จังหวะออกแข้งซ้ายนี่เนียนตาเหลือเกินนะครับความเป็นมวยดีบู๊ได้ถอยเป็นครับ แพ้คะแนนเจ้าเพชรเอกเกียรติจำรูนครับที่กองทัพอากาศดอนเมืองชนะนมเปรี้ยววีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่กองอ่าที่ราชดำเนินครับ ล่าสุดชนะฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองยี่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกครับยอดดอยแก้วสำริดครับโอ้โหรุ่นพี่รุ่นลุงเลยก็ว่าได้ครับยี่สิบเก้า สามสิบปีแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเซนติเมตรเตี้ยสั้นเตะขาเจาะยางต่อยหมัดมวยเชียงใหม่ซ้อมแก้วสำริดครับ โอ้ประเภทหนักแรงทุกลูกครับโอ้เป็นมวยประเภทลุ้นนับลุ้นน็อกอ่ะอยู่ที่สภาพร่างกายอย่างเดียววันนี้เจ้ายอดดอย ยอดดอยมีแพ้แพ้นอกยกหนึ่งตีใหญ่วันของโอม ดับเบิลยู เค โอ ที่วันลุมพินีครับแพ้นอกยกหนึ่งเพชรนาย่า นาย่าปาร์ควิวครับที่วันลุมพินีครับแพ้นอกยกอ่าแล้วก็มาชนะนอกยกสองโชคดีแม็กจันดีที่เวทีมวย ราชดำเนินครับเมื่อวันที่ยี่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมา คู่นี้เนี่ย เทียบกันลึกๆแล้วนะถ้าพูดถึงกระดูกมวยการผ่านมวยชื่อมวยเบอร์มวยเนี่ยโอ้โหผมมองว่ายอดดอยเนี่ยแต่ว่าการผ่านมวยเนี่ยเจอของแข็งๆมาเยอะกว่าเลยนะ แต่ว่าสภาพร่างกายช่วงนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่ายอดดอยเนี่ยโดนไม่ค่อยได้แต่ก็อย่างว่าครับไปต่อยนวมเล็กอ่ะไปต่อยวันลุมพินีเนี่ยโดนไม่ได้จริงกลับมาต่อยห้ายกเนี่ยมาโชว์ฟอร์มสวยเลยมาชนะน็อกเจ้าโชคดีแม็กยันดีไว้เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดา คู่นี้ความเป็นมวยฝีมือตีนนอกเนี่ย ฉลามดำเนี่ยน่าจะไปก่อนแน่นอนแหละแต่ว่า จะโดนของเจ้ายอดดอยเนี่ยจะอยู่ได้หรือเปล่า ยอดดอยตัวนี้ประเภทหนักแรงยิงนะไม่ธรรมดานะยอดดอย คู่นี้ เปรียบเทียบกันไปแล้วครับไปดูน้ำหนักสอบมันก่อนเดี๋ยวจะให้ทัศนวิจารณ์ หนึ่งร้อยสิบห้าครับฝ่ายแดงเนี่ยขาด ศูนย์จุดสอง ครับมา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดแปด ส่วนยอดดอยครับเมื่อเช้าเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบหกจุดแปด ลดไปปอนด์กับไปจุดแปด ลดได้สบายๆนะครับน้ำหนักปล่อยๆคู่นี้ก็ยอดดอยเนี่ยใหญ่กว่าประมาณสัก สองถึงสาม กิโลประมาณสัก ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า ส่วนเจ้าฉลามดำเนี่ยห้าสิบห้า ห้าสิบหกนะครับ คู่นี้เนี่ย เลทเปิดฉลามดำเป็นต่อในราคา สิบเก้า มองหามวยรองเนี่ยโอ้โหวันนี้ผมบอกเลยว่ายอดดอยในน่ารองมาก วันนี้ประกบให้คิดเลยโหถ้าฉลามดำผ่านตัวนี้ได้เนี่ยถ้าทนหมัดทนลุกหนักลุกแรงเจ้ายอดดอยได้เนี่ยถือว่าสุดยอดเลยนะแต่ผมมองว่านี้ไม่น่าจะอยู่ได้นะโอ้โหยอดดอยตัวนี้หนักจริงอาจจะช้าจริงครับแต่ว่าหนักแรงทุกลูกเลย ช่วงนี้ไปต่อยมวยวันลุมพินีก็อย่างว่าครับต่อยมวยนวมเล็กอาจจะเขาเรียกว่า อาจจะไม่ค่อยเข้าทรงเข้าทางสักเท่าไหร่โดนแล้วมีอาการโดนแล้วมีวูบวาบ ช่วงที่เขาต่อยกับพวกซันเดย์บูมเด็กเซียนที่ราชดำเนินโอ้โหแลกกันมันหยดเลยเดินเปิดเกมยืนแลกกันเลยคู่เนี้ย เป็นมวยที่ท่าทรหดดีหัวจิตหัวใจดีด้วยแล้วก็ลูกหนักลูกแรงได้เปรียบ ความเป็นมวยฝีมือเป็นรองเจ้าฉลามดำจริงครับแต่ว่าฉลามดำเนี่ยถ้าโดนทีเดียวเนี่ยผมบอกเลยว่ามีเมามีซึมมีอาการแน่นอน มองหามวยรองวันนี้โอ้โหถือว่าน่ารองมากๆครับยอดดอยแก้วสำลิดครับวันนี้จะชนะฉลามดำรองแปะสำนักบกชลบุรีหน้าเสือก็ช่วยไม่ได้ครับวันนี้ฉลามดำ ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สรุปมวยรักมวยชอบสามดาวแล้วก็ห้าดาวประจำรายการนะครับให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่าน สามดาวประจำรายการวันนี้ครับส่วนตัวผมชอบที่เจ้ายอดดอยแก้วสำลิดครับวันนี้น่ารองมากๆโอ้โหวันนี้ผมบอกเลยว่ามีสิทธิ์สกอร์ต่ำทำงานสูงเลยราคาเป็นรองสิบเก้าตอนนี้รีบไปลองกันเลย ขึ้นมาเนี่ยปล่อยตัวยกแรกเนี่ยเผลอๆเนี่ยกลับมาเสมอน้ำเงินซะด้วยซ้ำคู่นี้ผมมองว่าน่ารองมากๆนะเป็นมวยรองสามดาว ห้าดาวประจำรายการวันนี้ไปที่ประตักทองคำซินบีมวยไทยครับ ต้นต้น อึดอัดหน่อยเพราะว่า เอ็ม สิบหก ตัวนี้ประเภทบู๊คือบู๊ได้แค่ต้นๆ เอ็ม สิบหก หลังๆใน สี่ห้า มียุบมีแผ่วตลอดมาเจอมวยเข่าแบบเจ้าประตักทองคำด้วยวันนี้ผมมองว่าไม่น่าจะต้านอยู่ชอบประตักทองคำครับวันนี้เป็นมวยชอบห้าดาวประจำรายการ สี่คู่ในรายการวันนี้ครับคู่แรกชอบบัวเก้ายอดวันของโอมครับคู่สองชอบดาวิดอาหมีมวยไทยคู่สามชอบประตักทองคำซินบีมวยไทยครับส่วนคู่ที่สี่คู่เอกชอบที่ยอดดอยแก้วสำลิดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้จากลากับขอเพียงเท่านี้ขอให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านเฮงๆรวยๆขอบพระคุณครับ